สื่อดังเผย พี่ฉอดวาง แซมมี่ ลง สายรุ้ง ประกบกับพระเอกคนนี้ สื่อดังเปิดเผยว่าละครเรื่องแรกหลังผันตัวเป็นนักแสดงอิสระของนางเอกสาวสุดเซ็กซี่ แซมมี่ นั้นลงตัวเรียบร้อยที่สายรุ้ง ผลงานรีเมคสุดเผ็ดจนจื๋อปากของ GHANG 2561 โดยพี่ฉอด สายทิพย์ ที่จะทำป้อนช่องวัน 31 นอกจากนี้ยังเผยด้วยว่าพระเอกที่จะมาประกบกับสาวแซมมี่ก็คือหนุ่มโตโน่ ภาคิน ลูกหม้อคุณบอย ถกลเกียรตินั่นเอง สำหรับสายรุ้งเล่าเรื่องราวของสายรุ้งที่เป็นความทรงจำความรักมั่นคงของผู้หญิงชื่อเมทินี ต่อผู้ชายคนหนึ่งที่เธอเรียกเขาอย่างรักใคร่และอบอุ่นหัวใจในทุกครั้งที่เอ่ยถึงว่าพี่ภาคแต่ที่สุด หัวใจแข็งแกร่งและทน เก็บความทุกข์ขมทุกอย่างไว้กับตัวเอง ปวดร้าวชิงชังจนภาพแห่งวันคืนเก่าๆก็ไม่สามารถล้าง เธอใช้เหล้ากล่อมหัวใจตัวเองจนเป็นแอลกอฮอลิซึม สายรุ้งที่เปรียบไว้ดั่งความฝันงดงาม กลายเป็นความหวังที่ไกลเกินไขว่คว้า แม้จะเอื้อมจนสุดตัวสุดหัวใจ